โรงเรียนบ้านโคกป่ากุง ตั้งอยู่ที่บ้านโคกป่ากุง หมู่ที่ สอง ตำบลหนองเรือ อำเภอโนนสัง จังหวัดหนองบัวลำภู จำนวนนักเรียนปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก รวมทั้งหมด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ คน จำแนกเป็น ระดับปฐมวัย สามสิบ คน ระดับประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม จำนวน หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ คน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา จำนวน สิบสี่ คน จำแนกเป็น ข้าราชการครู สิบสอง คน พี่เลี้ยงเด็กพิการ หนึ่ง คน นักการภารโรง หนึ่ง คน ภายใต้การบริหารงานโดย นายสุริยา นาใจรีบ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านโคกป่ากุง มีเขตพื้นที่บริการ สาม หมู่บ้าน ได้แก่ บ้านโคกป่ากุง บ้านนาล้อม และบ้านหนองโน โรงเรียนได้เข้าร่วมโครงการด้วยรักและห่วงใยในพระราชูปถัมภ์ โครงการพระราชดำริสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า แนวปฏิบัติที่ดีรายด้าน ด้านที่ สอง การส่งเสริมคุณภาพการศึกษา เรื่อง กิจกรรมส่งเสริมนิสัยรักการอ่านเสริมสร้างการเรียนรู้ จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ได้ส่งผลกระทบในวงกว้าง โดยเฉพาะกับกลุ่มเด็กนักเรียนที่การพัฒนาการด้านต่างๆ ทั้งวิชาการ อารมณ์ และสังคมต้องหยุดชะงัก เนื่องจากการเรียนทางไกลหรือออนไลน์เป็นระยะเวลานานตลอดช่วงการระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า พบว่าผู้เรียนทุกช่วงชั้นมีความพยายามในการเรียนลดลง ขาดความสนใจในการเรียน ความสนใจการอ่านหนังสือน้อยลงเกิดเป็นปัญหาภาวะถดถอย โรงเรียนจึงได้มุ่งพัฒนาให้นักเรียนอ่านคล่องเขียนคล่อง มีทักษะในการสื่อสารทางภาษาไทยในรูปแบบต่างๆ มีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์และนำไปประยุกต์ใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุด จึงต้องส่งจัดกิจกรรมบูรณาการกิจกรรมส่งเสริมนิสัยรักการอ่านขึ้นอย่างหลากหลาย ส่งเสริมการเรียนรู้พร้อมกันทุกด้าน ผ่านกิจกรรมส่งเสริมนิสัยรักการอ่านเสริมสร้างการเรียนรู้ ตามวงจรคุณภาพ พี ดี ซี เอ ส่งเสริมนักเรียนที่มีความสามารถด้านทักษะการใช้ภาษาไทย เข้าร่วมแข่งขันในโครงการของหน่วยงานภายนอก และประสบความสำเร็จเป็นที่ประจักษ์แก่ชุมชน และสังคม การอ่านได้เป็นเสมือนกุญแจดอกสำคัญที่จะไขไปสู่โลกของการเรียนรู้ในเรื่องอื่นๆอีกมากมาย วัตถุประสงค์และเป้าหมายของการดำเนินงาน หนึ่ง เพื่อสร้างความตระหนักให้นักเรียนเห็นความสำคัญของการอ่าน มีนิสัยรักการอ่านและร่วมกิจกรรมส่งเสริมการอ่าน สอง เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนมีพัฒนาการด้านการอ่านที่สูงขึ้นและผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนวิชาภาษาไทยสูงขึ้น
จึงได้กำหนดกรอบแนวทางการขับเคลื่อนการส่งเสริมการเรียนรู้บ้านโคกป่ากุงได้นำวิธีการจัดกิจกรรมบูรณาการภายใต้วิธีการปฏิบัติที่เป็นเลิศ กิจกรรมส่งเสริมนิสัยรักการอ่านเสริมสร้างการเรียนรู้ตามวงจรคุณภาพ พี ดี ซี เอ หนึ่ง ขั้นวางแผนกำหนดกิจกรรม มีการวางแผนกำหนดกิจกรรม ให้เห็นคุณค่าและความสำคัญของการอ่าน การคิดวิเคราะห์อย่างเป็นระบบ ถึงสาเหตุและผลของการอ่านหนังสือและไม่อ่านหนังสือ รวมทั้งวิธีการอ่านหนังสือที่ถูกต้อง ขั้นการปฏิบัติ หนึ่ง กิจกรรมบันทึกรักการอ่าน สอง กิจกรรมภาษาไทยวันละคำ สาม กิจกรรมภาษาอังกฤษวันละคำ สี่ กิจกรรมอ่านข่าวยามเช้า และพัฒนาทักษะการอ่านและการเขียนสื่อความ โดยใช้หนังสือพิมพ์รายวัน ห้า กิจกรรมให้นักเรียนอ่านหนังสือนอกเวลา เดือนละหนึ่งเล่ม ขั้นการตรวจสอบ เป็นการประเมินผลการอ่านเป็นระยะอย่างต่อเนื่อง โดยการดำเนินการเก็บข้อมูลการปฏิบัติการอ่านของนักเรียน โดยการสังเกตพฤติกรรมการอ่านอย่างละเอียด และรอบด้านเพื่อให้ได้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์ต่อการพัฒนานิสัยรักการอ่าน การประสานแลกเปลี่ยนเรียนรู้และปรับปรุงพัฒนา ประกอบด้วยการปรับปรุงงานอยู่เสมอ จนกลายเป็นนิสัย ดำเนินการโดยครูและผู้ปกครองสังเกตพฤติกรรมการอ่านของนักเรียน และตรวจผลบันทึกการอ่านของนักเรียนแล้ว หากนักเรียนบกพร่องส่วนใด ก็ให้แจ้งให้นักเรียนทราบ และให้เสนอแนวทางในการปรับปรุงด้วย
ผลการดำเนินงาน หนึ่ง นักเรียนร้อยละเก้าสิบห้า มีนิสัยรักการอ่าน รักการเรียนรู้ สอง นักเรียนร้อยละเก้าสิบห้า มีพัฒนาการทักษะการอ่านและผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนวิชาภาษาไทยที่สูงขึ้น สาม มีการจัดนิทรรศการแสดงผลงานทางวิชาการของนักเรียนในวันสำคัญต่างๆทุกปีการศึกษา ประโยชน์ที่ได้รับและการเผยแพร่ หนึ่ง นักเรียนมีพัฒนาการทักษะการอ่านที่สูงขึ้นความสามารถด้านการอ่านเขียนภาษาไทยของนักเรียนดีขึ้นและผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนวิชาภาษาที่สูงขึ้น สอง นักเรียนมีนิสัยรักการอ่าน ใฝ่รู้ใฝ่เรียน สามารถแสวงหาความรู้ได้ด้วยตนเองมีความคิดต่อยอด นำความรู้จากการอ่านมาใช้ในทักษะ เช่น การเขียนเรียงความ การวาดภาพ การเล่านิทาน การประชาสัมพันธ์เสียงตามสาย เป็นพิธีกรและการนำเสนอผลงานของตนเอง สาม นักเรียนมีความกล้าแสดงออกเข้าร่วมการประกวดพูดเล่าเรื่องหัวข้อ ท่องเที่ยวบ้านฉัน สร้างสรรค์ท้องถิ่น กลุ่มที่สาม ภาคอีสาน สำนักงานราชบัณฑิตยสภา สี่ นักเรียนได้รับรางวัลเหรียญทองรอบระดับภูมิภาค กิจกรรมการเขียนเรียงความภาษาไทย ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สอง และ สาม และเหรียญเงิน ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่ง ในการประกวดแข่งขันกิจกรรมทักษะวิชาการ ของนักเรียนโรงเรียนในโครงการพัฒนาเด็กและเยาวชนในถิ่นทุรกันดารตามพระราชดำริ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ห้า นักเรียนได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งกิจกรรมหนังสือเล่มเล็กหนังสือพระราชนิพนธ์ ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น และได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง กิจกรรมคลิปวิดีโอส่งเสริมนิสัยรักการอ่าน Best Practice ในโรงเรียนห้องสมุด สาม ดี โครงการส่งเสริมการอ่านตามรอยพระจริยาวัตรสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ปีงบประมาณ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หก นักเรียนได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับสองกิจกรรม การแข่งขันการทำหนังสือเล่มเล็ก มัธยมศึกษาปีที่สาม ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับสองกิจกรรม การแข่งขันการทำหนังสือเล่มเล็กประเภทนักเรียนบกพร่องทางการเรียนรู้ศึกษาปีที่สาม ได้รับรางวัลเหรียญทองแดงกิจกรรม การแข่งขันคัดลายมือสื่อภาษาไทย มัธยมศึกษาปีที่สาม งานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ครั้งที่ เจ็ดสิบ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เจ็ด นักเรียนได้เข้าร่วมการแข่งขันตอบคำถามสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชน ครั้งที่ ยี่สิบหก ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น ระดับจังหวัด ประจำปี พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และ แปด นักเรียน คณะครูผู้เกี่ยวข้องมีความภาคภูมิใจจากรางวัลที่ได้รับ
สำหรับจุดเด่นของกิจกรรมส่งเสริมนิสัยรักการอ่าน เสริมสร้างการเรียนรู้โดยผ่านกิจกรรมห้องสมุดของโรงเรียนบ้านโคกปะกุง จุดเด่นของกิจกรรมนี้คือ การประสานความร่วมมือขององค์กรในการระดมสมองช่วยกันว่าเราจะทำกิจกรรมอะไรทำกิจกรรมอย่างไร หลังจากนั้นจะนำกิจกรรมบูรณาการ เพื่อให้เหมาะสมกับบริบทของสถานศึกษา ส่งผลให้เกิดประโยชน์ต่อผู้เรียนต่อสถานศึกษาทำให้เกิดความคิด ตระหนักถึงความสำคัญของการอ่าน เกิดการเรียนรู้ทำให้ผู้เรียนเกิดความรักในการอ่าน และพัฒนาทักษะด้านการอ่านของนักเรียนให้มีประสิทธิภาพสูงขึ้น
การ